สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ลาบเนื้อนะคะ ลาบเนื้อสไตล์เย้าค่ะพี่น้องนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่บ่แม่นสะใบายนางเด้อค่ะ เป็นขอบกระด้งงัวค่ะพี่น้องนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นิดนึงนะคะ แต่ว่าเย้าตั้งใจจะซื้อมาอ่อมนะคะ ก็เลยจะมาใส่กับเนื้อไปนำนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องทำลาบค่ะ ต้นหอม ผักชี ใบสะระแหน่นะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบมะกรูด หอมแขกนะคะ มื้อนี้เอาเป็นหอมแขก เพราะว่าหอมแดงบ่ได้ซื้อนะคะพี่น้อง ส่วนนี้คือเนื้อค่ะนะคะ เย้าซื้อมาค่ะนะคะ ก็จะแบ่งแกงเขียวหวานให้เจ้านายด้วย แล้วก็ที่เหลือก็จะเอามาทำเป็นลาบนะคะพี่น้องนะคะ ลาบของเย้านี่สิบ่คือหมู่ดอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งค่ะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นเรามารวนกันค่ะพี่น้อง รวนเนื้อให้พอสุกก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เย้าก็จะใส่ผงปรุงรสไปด้วยนะคะ นี่แหละคือการที่เย้าบอกว่าเฮ็ดบ่เหมือนไผ ไม่มีใครเหมือน เหมือนกับชีวิตนี่เสพติดกับผงปรุงรสไปละค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดเมนูใดก็ต้องใส่นะคะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะนะคะ เย้าสิบ่เอาแบบว่าสุกเกินไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะแข็งนะคะ เดี๋ยวป้าลาวสิกินนำบ่ได้ค่ะ ก็สิบ่เอาดิบนะคะพี่น้องนะคะ เอาพอห่ามๆ พอเฮิมๆ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเนื้อเราเริ่มสุกนะคะ เริ่มสะดุ้งไฟ เย้าก็จะใส่ขอบกระด้งงัวลงไปนำค่ะนะคะ ซื้อหลายอย่างก็เกรงใจเจ้านายค่ะพี่น้องนะคะ เย้าก็เลยเลือกเอาขอบกระด้งงัวนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำอ่อมนะคะ เดี๋ยวเย้าสิเฮ็ดอ่อมให้เบิ่งนี่ค่ะ คนนะคะ เนื้อนี่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ส่ำนี้ละค่ะ เดี๋ยวเย้าก็จะปิดไฟเลยค่ะนะคะ ที่เห็นนี่คือสีจั่งซี้นี่บ่แม่นว่าดิบเด้อพี่น้องนะคะ สุกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อแช่เย็นแช่แข็งนะคะ สีมันก็จะไม่ได้สวยงามอย่างเนื้อสดๆจากเขียงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าผึ่งให้หายฮ้อนจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวจะพามาปรุงรสต่อค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากเนื้อเราหายฮ้อนนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะนะคะ เพิ่มความแซ่บความนัวค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะบีบมะนาวค่ะนะคะ ใส่มะนาวเสี้ยวหนึ่งน้อยๆ เพราะว่าป้าเขาบ่มักเปรี้ยวนะคะ ของเย้าสิเฮ็ดกินต่างหากเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้ป้ากับน้องลาวก่อนค่ะ แล้วก็สิใส่ดีงัวค่ะ ลงไปนำประมาณนิดนึงนะคะ มักไผมักมันนะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นใส่เปรี้ยว เพิ่นก็จะบ่ใส่ดีงัวนะคะ เพราะว่ามันจะตัดกันนะคะ แต่พวกเย้าชอบแบบนี้นะคะพี่น้องนะคะ ก็คือว่าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักนะคะ ก็คือนี่นะคะ ถ้าผู้ใดใส่บักนาวแล้วบ่ใส่ขมก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ แต่ของเย้านี่มักทั้งขมทั้งเปรี้ยวนะคะ จากนั้นค่ะ น้ำปลาแล้วก็พริกป่นใส่ลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะนะคะ คั่วใหม่ๆ หอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ คน เป็นตาแซ่บคักค่ะ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ เดี๋ยวเยาชิมหน่อยนึง ใส่บักนาวอีกจักหน่อยนึงนะคะ แต่ความขมพอแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าบ่กินขมนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง จากนั้นค่ะ ใส่ผักลงไปนะคะ หอมแขก หอมแดงนะคะ ที่จริงหอมแดงสิแซ่บสุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อมา บ่มีนะคะพี่น้อง เลยได้หอมแขกมา นี่ค่ะ เยาก็บังไฟ ลาบเนื้อ ใส่ขอบกระด้งงัวค่ะพี่น้องนะคะ หอมๆ ยั่วๆ เดี๋ยวเยาสิใส่อันข้าวคั่วอีกจักหน่อยนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ เบิ่งมันแบบว่า มันสีสันบ่สวยงามค่ะ บ่สดใส <laughs> สีสันบ่สดใส นั่น ให้สดใสก็จั่งซี้ตั๊วละพี่น้อง จับหยังก็หล่นนะคะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง ฝาขวดบักพริกหล่น เยาสิบ่ได้ตัดเด้อค่ะ เยาสิลงเลยนะคะ ให้เห็นเป็นธรรมชาติ อ่ะ เพิ่มข้าวคั่วกับพริกป่นเข้าไปค่ะ พี่น้องจ๋า ถ้าจะรอแต่ถืกหวยก็บ่ได้กินจักเทื่อลาบงัวค่ะ เดี๋ยวเยาชิมรสก่อนทีนี้ ชิมน้ำมันนะคะ แซ่บ โอเคแล้วค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ลาบงัวหอมๆ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาจะไปเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ ลาบเนื้อนะคะ ลาบสุกเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บปานหยังค่ะ มาค่ะ ไปกินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า ได้ละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ลาบเนื้อค่ะพี่น้อง กำลังหอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ค่ะ จะออกขมนิดๆ นะคะ มีเปรี้ยวหน่อยๆ นะคะ อันนี้คือสไตล์ของเยานะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นใส่บักนาว เพิ่นก็สิบ่ใส่ขมนะคะ แต่ว่าเยาชอบแบบนี้ค่ะนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่เหนียวค่ะพี่น้องนะคะ เนื้อบ่เหนียวพอกินได้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเยาบ่สับ เยาซอยบางๆ เอาค่ะ เอามาลวนๆ ให้สุกนะคะ ใส่ขอบกระด้งงัวแหน่ ซึ่งอันนั้นจะเหนียวแหน่นิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ กินแกล้มกับใบหัวเสือ โหระพา แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเป็นเยานะคะพี่น้อง จะเพิ่มพริกโดดหรือว่ากระเทียมเข้าไปอีกนะคะ มันหาบ่ทันค่ะพี่น้องนะคะ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องนะคะ นึ่งข้าวมากระติกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้สิบ่ค่อยกินดิบปานใดนะคะ จะเน้นแบบสุกๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะ ลาบเนื้อหอมๆ ยั่วๆ จ้า